สวัสดีเพื่อนๆเพจและก็channel ของ Penguin Hut ทุกคนนะครับ ก็แอดกวินเองนะครับ วันนี้กลับมากับเกม Captain Tsubasa Zero Miracle Shot นะครับ วันนี้ มีคนขอมาเยอะเลยนะครับใน channel ว่าอยากจะดูเกมนี้อีกนะครับ ผมลงไว้เมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะ วันนี้ผมก็เลเวลสูงแล้วนะครับ แล้วทีมผมก็ ค่อนข้างที่จะเก่งแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ rank Diamond 3 นะครับ ดูเขานี่ฮะ rank Diamond 3นะครับ ก็เกือบสูงสุดแล้วล่ะนะฮะ สูงสุดมันจะเป็น rank Master 5 นะครับ ก็อีกประมาณ 8 rank นะ นี่ก็ไต่มาขนาดนี้แล้ว ทีมที่ผมเล่นนะครับ จะเป็นทีมที่เน้นผู้เล่นทีมชาติญี่ปุ่น นะครับ ผมเล่นกองหน้าเนี่ย4ตัวเลยนะครับ ผมเล่นทีมบุก เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ย น่าจะชอบทีมบุกกันอ่ะผมก็เลยเอาทีมบุกมาเล่นนะฮะ แล้วก็ จะมีทุกคนจะเห็นทางซ้ายไหมฮะ จะเห็น ที่เป็นสีแดงสีเขียวสีฟ้า อันนั้นเนี่ยจะเหมือนกับโปเกมอนเลยนะฮะ ก็คือว่ามันจะสีแดงก็คือเหมือนเป็นธาตุไฟคือสาย power นะครับสีเขียวเหมือน สายเทคนิคนะครับ คิดซะว่ามันเป็นธาตุพืชก็แล้วกันนะ แล้วสีฟ้าก็คือสาย speed นะครับ คิดซะว่าเป็นธาตุน้ำถ้าหากว่า มันชนะ ประเภทกันเนี่ยมันจะได้พลังเพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมมีกองหน้าครบทุกประเภท หรือว่าครบทุกธาตุนั่นก็คือถ้าหากว่าผมไปเล่นนะครับ ผมเจอคู่ต่อสู้เนี่ย สมมุติโกเป็นธาตุไฟ ผมก็จะเน้นยิงเป็น ธาตุ น้ำนั่นเองนะฮะ โอเค มาดูกัน ทำไมมันไม่มีเสียงละจ๊ะ ลืมเปิดเสียงขอโทษทีอุ๊ยตาย อุ๊ยตาย ขอโทษทีเมื่อกี้ผมลืมเปิดเสียง อ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมจะไม่เล่นแบบ auto แล้วนะครับ คู่ต่อสู้ของผมใช้โกเป็นมูลเลอร์ โอเค ผมจะไม่เล่นแบบ auto แล้วนะ ผมพบว่าการเล่นแบบ กดเองเนี่ยดีกว่านะครับ โอ้เขาได้ยิงก่อนครับ
両者未だ無得点。
วาคาบายาชิ โอเค ผมจะขอปรับ setting นิดนึงนะ เพื่อความสนุกของพวกเรา โอเค ลุยเลยครับ ผมลง rank ได้2ตา อันนี้เป็น rank Diamond นะ ค่อนข้างยากเหมือนกัน
攻めていく。
โอเค มาซึยาม่าครับ อันนี้เป็นกองกลางตัวรับนะครับ ผมจะ tackle เอาบอลมา ถ้า tackle เหยี่ยวครับ เรียบร้อย ได้บอลแล้วปุ๊บ ผมกด Miracle Shot เลย คู่ต่อสู้เป็นโกธาตุพืชนะครับ ผมจะให้ จริงๆ เอาสีแดงยิงอ่ะ จะแรงนะ แต่ เนื่องจากว่าสีแดงของผมทางขวาเนี่ย มาซึยาม่ามันเป็นกองกลางตัวรับ มันยิงไม่แรงเท่าโรเบโตฮองโงครับ ผมให้โรเบโตฮองโงยิงก่อน พืชเหมือนกัน
お、シュートだ。
อันนี้ยิงแบบไม่ใช้ท่านะเขารับได้อยู่แล้วล่ะ defense เขา600,000โคตรถึก อันนี้รับได้อยู่แล้ว มูลเลอร์นี่น่าจะเป็นโกที่เก่งอันดับต้นๆของเกมแล้วมั้งครับเนี่ย ผมเริ่ม combo แล้วครับ โอ้โหแต่ผมโดนตัด combo ทันทีเลยอะพลังผม 90,000 ถ้า tackle เขา 190,000
こっちから行くぜ。
combo ผมเสียแล้วครับผมต้องเลี้ยงขึ้นมาใหม่แล้ว ส่งไปให้กับ
両者未だ
ทาคิ
スローインです。
ฮาจิเมะเนี่ยเป็นกองหน้าธาตุไฟนะ สายลาย dribble ครับ 90,000 กับ 70,000
得意の作戦だ。
โอ้โหโดนตัดบอลครับ เขาเป็นธาตุน้ำเห็นปะ มันชนะธาตุผม
攻めていく。
Combo ผมหมดแล้วต้องเอามาใหม่อ้าวแต่ได้ยิง โอเคแต่ไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้าเพราะว่า ฮิวงะโคจิโร่ผมเป็น เนี่ยเป็นสีฟ้ามันแพ้สีฟ้ามันแพ้สีเขียว600,000ผม 300,000ผมยิงไม่เข้าฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าผมได้บุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยแรงนี้มันก็มีแต่คนเก่งๆอยู่แล้ว 50,000อ้าวอย่างนี้ผมได้บอล จิโตะครับ นี่เรียบร้อย ได้แล้วส่งต่อไหมส่งต่อไหม ส่งต่อให้กับ
フェイントだ。
โอ้ offside ครับ โกของเขาเนี่ย พลังป้องกันเยอะเพราะฉะนั้นผมจะ combo 4 combo ครับ4 combo พลังจะสูงกว่าตอนนี้3 combo รู้สึกว่าพลังไม่น่าพอเนี่ย defense เขา 600,000 โรเบโตฮองโงผมไม่น่าจะ มีโอกาสที่จะยิงไม่เข้าครับเนี่ยสวนออกมาหมดเลยฮะ ได้บอลไหม เนี่ยต้องรอเกตมันขึ้นครบ4ก่อนครับเป็น4 combo แล้วผมค่อยกด4แล้วฮะ4แล้วกดเลยฮะ ผมจะให้โรเบโตฮองโงยิงครับเป็นอันนี้เป็นศูนย์หน้าที่ยิงแรงที่สุด พลังสูงที่สุดของทีมผมนะครับ แต่ก็ต้องดูเรื่องธาตุด้วย เขายิงมา 12,000 ผม defense 200,000 300,000 สบายฮะ โดดรับได้ มาผมต้องต่อ4 combo ถ้าต่อถึงหน้าโกโอกาสที่ผมจะยิงสำเร็จค่อนข้างเยอะ เอาละ นี่ครับเริ่มต้นด้วยการ tackle 100,000 ฮะ combo ที่1ครับ ต้องต่อ4 combo นะถึงได้ยิงแต่ถ้าได้ยิงจะแรงมาก1 combo สำเร็จแล้วครับ combo ที่2ชนะแน่ ซึบาสะครับ ท่าเดาะส้นฮะ หลบไปอีก1ต่อ combo 3ไปเลยครับ ต่อไป combo ที่3เป็นมิซากิมิซากิชนะแน่ มิซากิเป็นตัวที่ ล็อกหลบดีมากครับ3 combo
僕が
ผมบอกเลยว่าหลบทีหลายคนน่ะ เพิ่งได้มานะฮะมิสกิก็ส่งต่อฮองโงยิง combo ที่4แบบนี้พลังสูงมากครับเดี๋ยวมาดูกันเลย Sky Wing Shoot
ハイウィングシュート。決まったか。
4 combo 390,000 กับ 190,000ตูมตูม 970,000 เรียบร้อยโอ้นี่เจอกองหลัง อันนี้โอ้โหเมื่อกี้เจอกองหลังครับนี่ค่อยเจอโก เฮ้ยเชี่ยเขาเยอะกว่าว่ะอ้าวแต่ผมคูณมาด้วย สิ่งอื่นๆเรียบร้อยมูลเลอร์สุดยอด 1-0 แล้วครับ ต้องใช้4 combo ฮะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวก่อนนะฮะเขาเป็นธาตุพืช ผมจะต้อง ผมเปลี่ยนแผนเป็น 4-4-2 นะครับ ไม่ใช่สิ 4-3-3 ครับ 4-3-3 แล้วก็ โอ้โหคิดไม่ตกเลยฮะ ผมจะเอา 4-4-2 Diamond ครับ แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวล็อกหลบลงไปฮะ ตัวล็อกหลบลงไป ตัวล็อกหลบของผมก็คือ เอลซิสปีแอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฮองโงไปเป็นกองหน้าเมื่อกี้ฮองโงเล่นได้2ตำแหน่งนะครับ
ハーフタイムが終わり、
เล่นได้กองกลางกับกองหน้าผมยังเลือกโจมตีอย่างหนักหน่วงอยู่ดีครับ
選手が出てきました。
ปีแอร์เนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้ combo การยิงสำเร็จเยอะขึ้นเพราะว่าท่าล็อกของปีแอร์ผมเนี่ยมัน
後半戦キックオフ。
น่าจะประมาณ 200,000 มั้งครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมอาจจะต้องให้ซึบาสะยิงนะครับเพราะฮองโงยิงไปแล้วไม่รู้ว่ามัน recharge เสร็จหรือยัง ส่งไปแล้วครับทาคิฮาจิเมะ ถ้าชนะนะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ท่ายิงมันก็เบาอะ10,000 กว่า มูลเลอร์อันนี้เป็นโกเยอรมันนะครับต่อยออกมาแล้ว
止めた。
ติดมือเลยครับ
キャッチした。
ส่งไปแล้ว ผมจะใช้4 combo นะเพื่อความชัวร์นะครับ5 combo ก็ได้แต่5 combo กองกลางเราจะต้องล็อกหลบเก่งหน่อยนะครับ4 combo ปุ๊บผมกดเลย
崩した。
4 combo ผมจะให้ซึบาสะครับฮองโงยิงไปแล้ว
時間は刻々と過ぎていきます。
ยังไม่เริ่ม combo นะฮะเรายังไม่ได้บอล
さあ、試合再開。
เอาละท่าล็อกของผม120,000อ๋อตัดบอลก่อนครับ1 combo ส่งไปปีแอร์เนี่ยท่าล็อก200,000เห็นไหม ผมเอาปีแอร์ลงมาเพื่อให้ combo มันสำเร็จนะครับ เอาล่ะ combo ที่2ส่งให้ใครครับ combo ที่3
僕が決めてやる。
อ่ะเรียบร้อยได้ยิงแล้วครับซึบาสะ 4 combo
ここだ。
drive shoot
ドライブシュートだ。
決まったか。
300,000อ้าวเข้าเลย เหมือนมุลเลอร์มันเหนื่อยหรืออะไรมันไม่ได้ใช้ท่านะครับอย่างนี้ไม่ได้รับอะเข้าเลย 2-0 แล้วฮะ ผมคิดว่าเปลี่ยนแผนเป็น บุกแบบรัดกุมดีกว่าเมื่อกี้ผมบุกหนักนะฮะตอนนี้เปลี่ยนเป็นบุกแบบรัดกุมแล้วนำ 2-0 แล้วไม่จำเป็นต้องบุกหนักมากๆโดนตัดบอลได้ครับโรเบโตฮองโง
行くぞ。何来るか。
เดี๋ยวผมจะลอง5 combo ดีครับ
シュートだ。
ตอนนี้ผมนำเยอะเดี๋ยวผมลอง5 combo เลย
さあ試合再開。
ส่งบอลไปข้างหน้าครับ
得意の作戦だ。
แล้วจิโตะได้บอล ให้มิสกิ5 combo ไม่น่าทัน
誰も止められない。
น่าได้ 3
ボールが渡った。
僕が決めてやる。
ต้องกดแล้วครับ ผมให้มัตสึยาม่ายิงมัตสึยาม่าเป็นคนที่ยิงไกลมากครับ ถ้ายิงวิหก
勝負だ。
combo ที่2ครับ ชนะครับตัวคนนี้ล็อกหลบสำเร็จแน่ๆคนนี้มันเก่งมากเอลซิปีแอร์จากฝรั่งเศสนะฮะ มันจะส่งกลับหลังครับ combo ที่2ทาคิฮาจิเมะครับ combo ที่2
来ないんだったらこっちから行くぜ。
ส่งกลับ แล้วมัตสึยาม่าครับยิงครึ่งสนามถ้าไม้ตายเขาคือการยิงครึ่งสนามครับมัตสึยาม่า ตูม ถ้ายิงธาตุไฟสีแดง 170,000โอ้ไม่ผ่านว่ะ คือแรงมันก็สูงแล้วแหละครับ กองหลัง เมื่อก่อนผมเล่นอ่ะมันจะดวลกับโกเลยนะโกพลังเยอะแต่พอแรงสูงๆปุ๊บมันเก่งทุกตำแหน่งครับอันนี้กองหลังท่าบล็อก 300,000 อย่างเงี้ยโอ้โหยากแต่ชนะครับ 2-0 สุดยอด โอเค rank up มาได้เกมหนึ่งครับได้เกมหนึ่ง ปกติแล้วผมจะกดเริ่มเลยนะเพราะว่า เราจะไปเปลี่ยนแผนการเล่นตอนที่เราอยู่ในเกมเพราะเราจะรู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นธาตุอะไร
落ち着いていつものプレーをしていれば勝てない相手じゃない。果たしてどうなるか。試合開始。
โรเบโตฮองโง Sharp Dribble ท่าล็อกใบมีดโกนนะถ้าหากว่าเป็นในการ์ตูนนะ
対
ล็อกสำเร็จ เรียบร้อยครับ โซดะนะฮะมาโกโตะ
シュートだ。
ส่งขึ้นไปส่งขึ้นไป
あ、カット。
ชุนนิตะส่งขึ้นไป 10,000 กับ 30,000 ผมแพ้ว่ะผมโดนตัดบอลว่ะ มิสกิจุนตัวนี้ผมอยากได้มากเลย ผมเปิดมาเยอะนะแต่ผมยังไม่ได้มิสกิจุนที่เป็นทีมชาติญี่ปุ่นออเจแปนเลยอะ มาซึยามะฮิคารุ
得意の作戦だ。
เดี๋ยว3 คอมโบปุ๊บผมลองเลยแล้วกันครับ
ここで止めるんだ。
ผมลอง test เลย
僕が決めてやる。
ผมลอง test เลยว่า คู่ต่อสู้ โกเป็นธาตุ หญ้าอีกแล้วเป็นเทคนิคสีเขียวผมให้โรเบโตฮองโงยิงแล้วกันครับ
ここで一気に仕掛けるぞ。さあ、スローインです。
แต่ธาตุที่เจอเยอะที่สุดของโกส่วนใหญ่เป็นสีเขียวนะครับ ผมยังมีกองหน้าสีแดงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
そら、来い。
จะผ่านไหมผ่านอยู่แล้วนี่อันนี้เป็นกองหลังของผมที่ stat ค่อนข้างสูงเหมือนกันครับมิสกิ dribble combo ที่2ครับ ท่าล็อก 200,000 260,000อ๋อผมชนะธาตุด้วยเรียบร้อย
僕が決めてやる。
เรียบร้อยผ่านไปอีก2ตัว สุดยอดส่งต่อเลยเพื่อนได้ยิงแล้ว มาวัดกันผมอยากรู้ว่าโกเขาพลังสูงแค่ไหน
スカイウィングシュート。
ปูม สกายวิงชูด เฮ้ยใกล้กันเลยว่ะ 390,000 เพิ่มขึ้นมาเป็น 480,000 ของผมเพิ่มมาเป็น 500,000 600,000 ชนะ
必ず止めてみせる。
เข้า
何？決まった。
มันมีบางทีที่คะแนนใกล้กันจริงๆอ่ะ เราเยอะกว่านิดเดียวบางทีไม่เข้านะผมเคยอยู่ ถ้ายังไม่ผิดคือมีโอกาสเหมือนกัน มีเปอร์เซ็นต์อยู่ โดนตัดบอลได้ครับ
へへ、よそ見してていいのかい。
นี่แน่เสียบ
お、シュートだ。
เอาละรับเอาไว้ วาคาบายาชิส่งต่อ
さあ攻めていく。
เหลือเวลา 12 นาทีของครึ่งแรก ผมคิดว่าทำ combo 3 combo ได้อยู่นะ โดนตัดบอลอีกแล้วครับ กองหลังเขาค่อนข้างเก่งทีเดียว
ここで止めるんだ。僕が決めてやる。
แต่ว่าผมเห็นละกองหลังเขาเป็นธาตุน้ำซะเยอะ
ボールが渡った。
Sliding Tackle in C สำเร็จ
何？
เรียบร้อย เอายิงเลยเหรอ โอ้โห มันยิงเองแล้วว่ะ ตั้ม
決まったか。
โอ้แพ้โดน <laughs> อยู่ๆยิงเองเฉยอะ
行きます。
อันนี้บล็อกได้เบ้าหน้าเลยฮะสึบาสะฝากด้วยนะ
みんな、ここで決めるぞ。
ส่ง
僕が決めてやる。
ชนะ ล็อกหลบริมเส้น
来ないんだったらこっちから
そうは
มา
行くぜ。
させるか。
คาคิ นั่นแหละ drive shoot
ここだ。これが俺のドライブシュートだ。
決まったか。
380,000กับ 330,000 ดูสิผมตัวคูณของผมมันช่วยได้แค่ไหน ชนะนิดเดียว
止めてみせる。何？
やったぞみんな。
แจ๋ว อิชิซากิเรียวเดี๋ยวผมเก็บเกรดไว้ใช้ครึ่งหลังครับครึ่งแรกไม่ทันละ
よし、ここだ。
ของโง่ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ มิซากิจุน 150,000อ่ะรับสบายๆครับ วาคาบายาชิ ท่าไม้ตายของวา คาบายาชิของผมเนี่ย <laughs> เป็นท่าที่มีไฟลุกโชนนะฮะ เดี๋ยวครึ่งหลังผมขอเปลี่ยนแผนนิดนึงครับ ผมเห็นแล้วล่ะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยกองกลางเขาเป็นธาตุน้ำซะเยอะเพราะฉะนั้น ผมจะเอาธาตุน้ำออก เอาเป็นธาตุพืชลงไป แล้วก็ โอเคตามนี้
さあ、ハーフタイムが終わり、選手が出てきました。
ผมมีท่าไม้ตาย Twin Shoot ด้วยนะ
後半戦キ ックオフ。
เดี๋ยว นำ 2-0 แล้วเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูครับ แต่อาจจะต้อง Miracle Shoot 4 นะ
体勢を崩した。
ของโง่ อ้าว ชุนธาตุน้ำ หลบ
俺の速
ยิง
シュート決まったか。
ธาตุมันแพ้ครับ เขาเป็นพืช 590,000 โอ้โห
どんなシュートだろうと試合では絶対に抜かせん。ナイスシュートにナイスセービングだ。
โอเค ผมเอา5 combo เลยแล้วกัน5 combo เลย มาซึยาม่าส่งขึ้นไป โอ้แพ้เว้ย เจอตัดบอลได้
何？
โอ้โห โดนตัดบอลแบบ
得意の作戦だ。
ไวมาก
ゴール前にセンタリングだ。
อย่าโดน อย่าโดน เอ้ย สำเร็จสวยมาก สวยมาก มาโกโตะโซดะ นี่เป็นกองหลังโตตัดเกมนะฮะ เรียบร้อย
時間は刻々とさあ、
เอาละ5 combo
スローインです。
5 combo ผมจะให้ ฮิวงะโคจิโร่ยิงนะครับ
借りは返すぜ。
ถ้ามันออก Twin Shoot ก็ จะเท่มากๆเลยฮะ
おお、シュートだ。
แต่ผมต้องได้บอลก่อนตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ผมต้องได้บอลก่อน
さあ、スローインです。
เฮ้ย ได้บอลแล้ว เริ่ม คนแรกครับซึบาสะ เดาะด้วยส้นฮะ ชนะอยู่แล้วครับ 200,000
ここだ。
โชว์
何？
ขึ้นไปเลย ปีแอร์ก็ 200,000 400,000 โอ้โหท่าล็อก 400,000 ยากอะ ไปให้หมด กี่คนเนี่ย2 combo แต่มันต้องครบ5 combo ครับ อ้าว ไม่ต้องครบครับ มันถึงหน้าสุดแล้วอะ
俺のレオタイガーショット
เป็น Tiger Shot ครับ ไม่ได้เป็น Twin Shot ตั้ม
決まったか。
390,000 อันนี้กองหลังนะ กองหลังผมผ่านอยู่แล้ว
何？
โก ตัวคูณเป็นยังไง คูณ 1.25 590,000 โอ้โห นิดเดียวขาด 30,000
どんなシュートだろうと試合では絶対に抜かせん。止めた。
โอ้ ขาด 30,000 ครับ เสียดาย เสียดายเสียดาย
がっちりとキャッチした。
แต่เมื่อไหร่ผมตุนอยู่2ลูก ผมตุนอยู่2ลูก
さあ、攻めていく。
ผมเปลี่ยนแท็กติกก่อน โอ้ย ผมไม่ได้ปรับเป็น บุกหนักนี่หว่า ทีมผมเป็นทีมบุกนะ จริงๆควรปรับบุกหนักตั้งแต่แรกนะครับ Burning Super Cash กระโดดรับ
必ず止める。
มา ได้แล้ว
止めた。止めました。
Miracle Shot เอาเลย ผมให้ทาคิฮาจิเมะยิงแล้วกันครับธาตุมันชนะ คือตัวนี้ธาตุชนะก็จริงแต่ว่าพลังมันยังไม่สุดครับ มัน พลังไม่เยอะต้องอัพต่อ แต่ว่าของผมหมดนะฮะ ถ้าจะอัพต่อมันต้องเติมตังค์แบบ
こりゃ厄介になってきたぜ。
หลายร้อยก็เลยไว้ก่อนดีกว่าค่อยๆเล่น
主審が時計を見た。
ทาโร่มิซากิ
勝てたのはみんなのおかげだよ。
ชนะ 2-0 ครับ ถือว่าโอเค ชนะก็พอแล้วครับ โอเคแจ๋วมาก เอาละผมอีกไม่นานผมจะขึ้น rank Diamond 4 เดี๋ยววันไหนที่ผมขึ้น rank Master เนี่ยผมเอามาเล่นให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ฮะเป็นยังไงบ้างทีมของผม ทีมผมเป็นทีมที่เน้นบุกแบบอย่างมากเลยนะครับ ผมใช้ทีม skill เป็นของ โรเบโตฮังโงครับ คือเขาบวกพลังตัวเอง 25% แล้วก็บวกพลังให้กับ เยาวชนญี่ปุ่น 12% เห็นไหมมันได้บวกทุกคนเลยฮะ ถ้าใครเล่นเกมนี้เนี่ยต้องเลือก ไม่ใช่ต้องเลือก skill ให้ดีๆนะครับ เนี่ยบาง skill มันบวกไม่ครบทุกคนเห็นไหม ก็อ่านแล้วเลือกให้เหมาะสมที่สุดนะครับ โอเค ก็มันยังมีตัวที่ผมปั้นอยู่นะที่อยากจะเอามาให้ดูแต่ยังปั้นไม่เสร็จก็มีเหมือนกันครับก็อย่างเช่น มีมิดฟิลด์ชื่อคิซุกิเทปเปนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู คนไหนว่า อ๋อกองหน้านี้ครับ คิซุกิเทปเปครับ มัน เป็นตัวที่ขึ้น6ดาวนะครับตัวที่ขึ้น6ดาว แต่ว่า มันไม่สมบูรณ์อย่างหนึ่งตรงที่ เนี่ยเทปเปของผมอ่ะ มันมีท่าล็อก แต่มันไม่มีท่ายิง มันก็เลยยังขาดอยู่ นะพลังมันสูงแล้วแหละแต่มันไม่มีท่ายิงผมก็เลยยังไม่เอามาใส่ นะครับแล้วมันเป็นกองหน้าเนี่ยท่าล็อกมันไม่มีผลมากขนาดนั้นครับ ส่วนใหญ่แล้วกองหน้าที่ผมเล่นอ่ะผมจะเป็นตัวแบบ วางแล้วก็ยิงเลยไม่ค่อยได้ล็อกเท่าไหร่ นะครับผมก็เลยเอาเนี่ยโรเบโตฮองโงมาข้างล่าง เดี๋ยวคราวหน้ากลับมาผมคิดว่าจะขึ้น rank Master นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า rank Master มันโหดขนาดไหนเนาะ อ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามเกมนี้นะครับมีคนขอมา
そういえば今日は監督がゆっくり休めって言ってたけど、
4-5 คนเลยนะบอกว่าอยากให้เล่นเกมนี้อีกก็
やっぱりじっとしてられないよね。ちょっとドリブルしてくるよ。
อัดให้ดูแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับบ๊ายบายครับผม